ใจสุขภาพนะครับด้วยเครื่องกรองน้ำคุณภาพดี
มีสิ่งหนึ่งที่ไม่ใช่ไหม อีก10 ปีก็ยังจะรัก ที่เธอนั้นเดินจากไป ฉันก็ยังเสียใจอยู่
เธอเลือกไม่ได้สักสีเลยใช่ไหมล่ะ มันสวยทั้งสองสีอะเนาะ
คือถ้าเกิดว่าเลือกไม่ได้อย่างเงี้ยผมก็จะมีทั้งสองเครื่องเลยเพราะว่าต้องมีทั้งสองสี เรายังต้องเลือกดื่มน้ำที่สะอาดแล้วก็มีคุณภาพด้วยครับ
ซึ่งเมื่อกี้วินก็บอกไปแล้วว่าถ้ามีตัวช่วยดีๆเนี่ยมันก็ทำให้การใช้ชีวิตของเรามันง่ายขึ้นด้วยเนาะ
ใช่เราเป็นคนดื่มเยอะด้วยเราก็แบบเรียกว่าไม่อั้นเลยฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับผม อยู่ตรงนี้นะครับ
ครับฝากน้องวินของผมด้วยนะฮะ
ได้เลยฮะ ครับแล้วนอกเหนือจากนั้นก็คืออยากจะฝากผลิตภัณฑ์นี่แหละครับ
นะครับ
CowayMyIce เพราะว่าคือสะดวกสบายแล้วก็ได้เรื่องของคุณภาพของน้ำด้วยความสะอาดของน้ำอะไรครับก็ครบฟังก์ชันครบแน่นอนครับ
ครับ โอเค
เริ่มยังไงนะฮะ
กดค้างไว้ฮะ เรียบร้อยนะครับเครื่องดื่มจากน้องวินเมธาวิน กรรมแล้วก็เทคโนโลยีนะครับ CowayMyIce นะครับ ขอบคุณมากนะครับวิน อ๋อวิน